กรณีอานิสงส์จากการขยายเวลาเปิดผับสถานบันเทิง
ครับ
รัฐบาลเนี่ยบอกให้ขยายเปิดไปเลยถึงตีสี่มุมหนึ่งเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว แต่บอกเลยว่าเพิ่งเปิดได้สองวันเท่านั้นนะคะ
ใช่
ปรากฏว่ามีผลกระทบให้เห็นจะๆเลยคือสาว สิบหก เมาแอนอนกลางถนนราชดำเนินเลยนะคะ ล่าสุดเองเนี่ยเทศกิจกับเพื่อนต้องไปหิ้วปีกกันขึ้นรถกลับบ้าน ชาวบ้านที่เห็นเนี่ยต่างพากันส่ายหน้าค่ะ
อุ้มเลยดีกว่ามั้ง อุ้มเลยอ่ะ เออ
พระอาทิตย์ขึ้นฟ้าสว่างแล้วฮะ
ดูสภาพนี่เห็นไหมคะเพื่อนหิ้วปีกนี่คือยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะเมาหลับข้างถนนเลยนะคะหลับคาทางเท้าริมถนนราชดำเนินทำให้ทางเทศกิจเขตพระนครและเพื่อนของฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะอายุ
เออ
สิบหก ปีเนี่ยช่วยกันแบกร่างของเธอขึ้นรถในช่วงเช้าวานค่ะหลังจากเธอเมาจนหมดสภาพไม่รู้เรื่องซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมีคนตื่นเช้านะเขาก็มารอรถเมล์จะไปทำงานกันนะคะก็ยืนมองเหตุการณ์บางคนนี่ส่ายหน้าเลยก่อนหน้านั้นทางเทศกิจได้ออกสำรวจความเรียบร้อยของถนนราชดำเนินก็ไปเจอเยาวชนสามคนชายสองหญิงหนึ่งค่ะนอนเมาอยู่ริมทางเท้าก็เลยเข้าไปปลุก
ครับ
ปลุกฝ่ายชายสองคนเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ปลุกฝ่ายหญิงปลุกยังไงก็ไม่ตื่นค่ะก็เลยต้องช่วยกันแบกร่างทั้งที่ไม่รู้สึกตัวเนี่ยขึ้นรถกันแบบทุลักทุเลกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บอกเนี่ยนี่เห็นไหมนี่มันเป็นผลจากนโยบายเปิดผับถึงตีสี่หรือไม่ซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามด้วยนะคะเอ๊ะอายุสิบหกเข้าสถานบันเทิงได้
อ้าว
ยังไงล่ะทีนี้
น้อยกว่าอายุตอนน้องสิบเจ็ดของคดีคุณสมรักคำสิงอีกนะฮะ
ที่ขอนแก่นนะคดีคุณสมรักใช่เลยเรื่องนี้นะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่าอ่าภาพรวมนะหลังจากอนุญาตให้เปิดผับถึงตีสี่เนี่ยจากการลงพื้นที่สองคืนติดต่อกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมีแต่คนที่ทำมาหากินทุกสาขาอาชีพที่เขาพึงพอใจเพราะเขามีชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานขึ้นก็สร้างรายได้มากขึ้นอย่างร้านเนี่ยจากการสำรวจเนี่ยพอคุณอนุทินไปตรวจเนี่ยก็พบว่ามีการตรวจบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นถ้าไม่เอาบัตรประชาชนไปเนี่ยเข้าไม่ได้ถ้าเห็นว่านักเที่ยวเมามากแล้วก็จะไม่ขายเหล้าให้นะคะส่วนนักเที่ยวที่ดื่มแอลกอฮอล์เดินทางโดยใช้รถแท็กซี่ถ้ามาเป็นกลุ่มก็จะมีคนที่ไม่ดื่มเนี่ยทำหน้าที่รับส่งเพื่อนกลับบ้าน
เออ ครับ
และที่หลายฝ่ายกังวลนะคะว่าการขยายเวลาทำให้นักดื่มเนี่ยออกไปเกิดอุบัติเหตุกันมากขึ้นหรือไม่คุณอนุทินบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถ้าเราประมาทค่ะ
อืม